บ่อยๆเลย คือจะเป็นแบบนี้ครึ่งหนึ่งของพิซซ่าคือครึ่งถาดใช่ปะ แล้วน้องกินเวลาน้องกินพิซซ่าน้องก็จะเป็น อย่างนี้ใช่ไหมเราตัดชิ้นเหลือแค่ชิ้นพอขอบมากเลยอะ หรือผมชอบขอบมากเลย น้องแงบขอบ นี่แหละคือใบไม้นั่นเองตัวนี้นี่คือใบไม้ใบไม้ของเราจะเท่ากับเสี้ยวหนึ่งของวงกลมคือ1ใน4ของพาย r กำลังสองคือ1ใน4ของวงกลม ลบกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้ค่อยไปดูทีว่าสามเหลี่ยมมันคืออะไรใช่ไหมค่อยว่ากันงั้นก็เขียนเลยว่าโอเค มันเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้แหละนี่คือที่มาของใบไม้นึกถึงกินพิซซ่าเป็นหลักใช่ป่ะแล้วก็แง้มขอบไปจบแค่นั้นแหละ เอาละเรามาไล่กันเลยว่าเอ้าแล้วเราจะมาดูกันยังไงบ้างเขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม ก็คือได้ที่7ส่วน2พี่จะเรียกว่าเป็นใบไม้เลย เพราะว่าจะดูไม่สับสนเข้าใจป่ะมองเป็นใบไม้ก็ได้ก็บอกเท่าไหร่แล้วค่อยคูณ2แล้วค่อยนับว่าในโจทย์ข้อนี้มีใบไม้ทั้งหมดกี่อัน มาเริ่มเลยตรงนี้มา ความจริงน้องจะพูดว่าเป็นใบไม้ก็ได้นะหรือน้องจะมองเป็นกีบก็ได้อ่ะพี่มองเป็นกีบแล้วกันเนาะเพราะว่าพูดใบไม้ไปแล้วอ่ะโอเคมาที่เราก็ดูว่ามีกี่กีบนั่นเองตรงนี้อ้าวเริ่มเลย เริ่มจากคือแล้วก็ต่อเลยจากตรงนี้ก็คือเป็นส่วน2นะ คูณกับพายโอ้ค่าพายน่าจะต้องใช้เท่าไหร่อ่ะน้องดูที่โจทย์กำหนดว่านี่22.7ใช้เลยไป คูณกับ22.7นั่นเองตรงนี้ รัศมีคือเท่าไหร่เนี่ย รัศมีคือ 3.5 ใช่ปะเขียนไปเลยคือตามนี้นะลบกับพื้นที่สามเหลี่ยมก็อย่าเอา7มานะถ้า7นี่ผิดเลยนะ โอเคป่ะตามนี้ ซึ่งก็แปลว่าตรงนี้ออกมาแล้วเข้าใจป่ะก็แปลว่าน้องก็คูณ2ไปเลยนั่นเองนะ ก็คือน้องจะพูดว่าพี่เป็น1กีบละโอเคซึ่งตรงนี้ถ้าน้องคิดออกมาทั้งหมดเนี้ยถ้าคูณไม่ผิดพลาดนะน้องจะได้อยู่ที่7ตารางหน่วย ถ้าเราคูณไม่ผิดนะโอเคนะอันนี้พี่คิดเลขให้มาแล้วคือ7นั่นเองอันนี้ลองไปคิดเลขเอาเองนะลองไปฝึกฝนคิดเลขทศนิยมตูดูนะทีนี้ให้น้องนับเป็นกลีบสิกลีบของเราเป็นกี่กลีบนับสินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ก็คูณด้วย16ต่อนั่นเอง สิริรวมแล้วคือพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่112ตารางหน่วยนั่นเองก็จบแล้วนะสำหรับข้อนี้กาไปเลย